ตึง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  ตึงตึง ตึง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  ตึง โอ้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะในวันนี้ก็มาอยู่ใน Plants vs Zombies กันอีกแล้ว ไอซิกมานี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ แบตเฉยๆ โอ้ มีเยอะมากเลย แบตอะไรบ้างวะเนี่ย มีอะไรเนี่ย Disco in Undead คืออะไรวะ เจอดิสโก้เหรอ เดี๋ยว Shutdown เก เดี๋ยวกลับก่อน แล้วก็ถึงด่าน8แล้วใช่ไหม อันนี้เป็นโบลิ่ง เดี๋ยว ด่านกลางคืนมีอะไรนะอ๋ออีแก่ แล้วก็ วัด ตีหัวระเบิด อันนี้คืออะไรเนี่ย หรือช่างมันเลย มาไอซิกมาสกิบิดี้ดบดบ yes yes ก็เอาอะไรไปดี sunflower เลยหนึ่ง pea shooter แล้วก็ระเบิดปึ๊ดระเบิด bomber ไม่เอาถั่วไปแล้วกันนะ ไม่เอาระเบิด เอตุน ตุนระเบิดตูดเอออันนี้ไปตรงนู้น ตอนแรกก็วาง sunflower แล้วทำไมเครื่องตัดหญ้ามัน bug หรือไงวะเนี่ยมันมี3อันนี้คืออะไรเนี่ย เอะเอะเอะ เอะตั้ง25 บาท ตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยมาก ขอเร่งเวลาเลย โอ้ฉันมีปัญหาแล้ว โอเคละพีเตอร์จัดการมาเลย ตึง ดามิกมีนั่นเนี่ย นี่กินกัน เออดี เบื่อ ตั้งช้าตั้งช้าเอาไปกิน <laughs> ตั้งช้าชดเลยตายซะ ปิ้วปิ้วปิ้ว เออ ขี้ ระเบิดระบนูเฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นละเอาไป เอาวางดิ โอเคก็นี่ป้องกันไว้ ถั่ว ระเบิด เออ เออ เออตาย หนุ่มนะเอานี่ไป โอ้ไม่ตายนี่เลย ถั่ว ไอ้ถั่ว ถั่วลีช้ามากเลย เอาดี เอาน้ำแข็งมา เร็วๆ เอาน้ำแข็งมา นี่ไง แปะ หนาวเลย อันนี้ด้วย ดู แล้วไปอะไรตรงกลางวะน่ะ เอาไงดี อุ้ย ถั่ว ถั่ว ถั่วมาดิ เอ้า ถั่วเอ้ย ดีช้ามากเลย รอให้มันกินแล้วกัน เอ้ย อย่าหนุ่มนะ กินนี่ไปซะ อย่าหนุ่มนะ แล้วกินนี่ไป โอ้ย กระแป๋งมาแล้ว ว้า มันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว เออ เอานี่ อันนี้ อันนี้ไป อำยำยำอร่อยแล้วก็ขุดทิ้งเลย อย่า กินเสร็จแล้วก็ขุดทิ้งเลย แป้ง เมื่อไหร่แกจะตายนะ ลิงกังกุลิกุลิกุลิวาชาลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกุลิกุลิกุลิวาชา เออ กินไปเลยไป เออ เอะเออ อร่อย แล้วมันเคี้ยวกี่วิวะนั่นน่ะ เออ น้ำแข็ง เร็วหน่อย เก ยิงมันตายนั่นน่ะ เอานี่ อ่ะ ไป อำยำยำ ถั่ว no ถั่วกดวางผิดบ้า ไอ้บ้าเอ้ย กดวางผิดอีก ต้องขุดทิ้ง มันไม่สมดุล มันไม่สมดุล ความเรียบร้อยต้องมาก่อน กินมาเลย ไอ้โทนี่ โทนี่ชอปเปอร์ ไม่ใช่ชอปเปอร์ปะวะ หยับ ลอยกินง่าย ถั่ว เอาถั่วมา โอเค เออ <laughs> แล้วก็ถั่วน้ำแข็งก็เกนี่ โอ้นี่ เวฟมาแล้ว อันนี้ เอาไป ไอ้เกนั่นมาแล้ว นี่เนี่ย เก โอ้ยไอ้หัวกระแป๋งนั่น นี่เอาเชอรี่ไปเพื่อน อร่อยนะ อร่อยแต่หายจากกลุ่ม โอเค รอดแล้ว เอ้พืชยิงสองนัด เกเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เลย repeater เออ repeater เอ๊ะไอกระโดดมา เอาอะไรออกดีช่างเถอะเอาโทนี่ชอปเปอร์ออก มันกินช้ามาก ใช้เวลากินนานขนาดไหนเนี่ย แล้วทำไมนี่มัน bug เนี่ย เนี่ย bug เลย super bug อ้ามยาม ลิงกังกูลิกูลิกูลิวเชลิงกังกูลิงกังกู เอ๊ะซอมบี้มาแล้วซอมโบนี่ ไม่ใช่นะนั่นมันรถระเบิด เอ๊ะ เออ ตดแตกมา ยิงมัน นี่ไง เอ๊ะ ป้องกัน no อะไรเนี่ย เดินผ่านการป้องกันได้อย่างไร เออเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เจอหนุ่มหนาหน่อย นี่ไง เออ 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 ไอ้หนุ่มนะวางทำไมวะเนี่ยเออตายแอ เอามาตรงนั้นพอดีด้วย ชัว เก เกมา จริงมัน แล้วไปวางเนาะมันมาทำไมตรงนั้นน่ะ มาตรงที่ไม่มีพืชกันอยู่ ถั่ว เอาถั่วมา เอาถั่วมา เร็ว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 ไอ้ได้แล้ว นี่ อ้าว ตดเตะไอ้นั่นมาแล้ว โลเกน้ำแข็งเก นี่เอาไป เอิด แข็งเลยเอิดเก กระเด้งกระโดดไปกระเด้งกระโดดใส่ธนบัตรนู่นไป แล้วก็เอามานี่ เออไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันตายอยู่นั่นแหละ กะจะขุดทิ้งสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขุดทิ้งอะรอตังค์ได้ด้วย อันนี้ ชีด ชัว หนุ่มนะ เออเออ ยังไม่มีตัวอะไรมากินซันฟลาเวอร์ตรงนั้นเลย อานู ลิ้นแหละฆ่าไม่ตายเลย อ้ามน้ำน้ำมันจะป้องกันไว้ก่อน อร่อยได้ดี ป้องกัน เออ โอ้ no กระโดดทำไมไม่กระโดดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตาย กูทิ้งไปเลย จะไม่กระเด้งกระโดด อ่ะแล้วก็จะ กระเด้งกระเวียนแรกมาแล้ว โอ้กระเด้งกระโดดเออกระเด้งกระโดดตรงนั้นแหละ เอาแล้วขุดทิ้งทำไมวะนี่ ตุบตุบตุบแข็งไปให้หมดแข็งเอือก ได้ดีไอหัวกระแป๋งมันยังไม่มา ชิวไกลมากแม่เออ ในตรงนี้มันตีช้ามากเลยนี่เจอหนุ่มนะ เออ ขี้แตก เออ ดู กระเด้งกระโดด มาแล้ว ตอนนี้คือตื่นแช่แข็งไปอยู่แล้วก็จะตายอีกไม่นาน อันนี้เอาไปเอาตายแล้ว แล้วจะให้ซันพาวเวอร์มันกระโดดทำไมวะ ที่มันก็ฆ่าเองได้ หนุ่มนะ เอ๊ะ เก อ๋อนี่ เชื่อสองนัด แปะแปะแปะ เอือ โอ้ บังบะบังบะบังตายซะ อึดหลุดไอหัวกระแปงมาแล้ว มาอยู่เลนที่ดีด้วย อยู่เลนที่ดี แปะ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  ยิงสามนัดแล้วรวมกับอีกขี้ข้างหลังอ่ะ โอโน่กระแป๋งเกตาย เว็บสุดท้ายกำลังจะมาแล้ว โดนไอ้ต่อ ปัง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  ยิงมาให้ตายเลย เออเออเออ ซอมโบนี่ปัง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  ตายหมดแล้ว เออ หัวล้านไปเลย เดี๋ยวโดนย่ำกระหม่อมจากระเบิด ตายซะ โดนระเบิดย่ำกระหม่อมนี่ ระเบิด ระเบิดระเบิด Final Wave มาแล้วรอกันให้มาเยอะๆเตรียมแล้ว อร่อยไหมเพื่อน <laughs> ตายหมดเลย สามแถวนั้นน่ะตายหมดละทีนี้ก็เหลือแถวบน ชิวกายได้เลย อะไรเนี่ย ขี้ กระดาษอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมันจะ เกแล้วเนี่ยเกบุตา อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็รู้แหละ อ่านมั่วๆแหละ โอ้ไม่มีหัวกระแป๋งสามตัวเลยเหรอ แล้วมาอันนี้ละโอ้เคยเลือกตัวซะด้วย ไหนดูสิ ของดี เออ อันนี้ ระเบิดยำกระหม่อม ไม่มาสองอะไรเลยเนี่ย ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ระเบิดยำกระหม่อมโอ้ ขี้ โอ้ขี้อีกแล้วขี้ก้อนใหญ่ๆ โอ้โน่แทง ตายแล้ว ฟีด แล้วทำไมมันให้เพิ่มมาแค่ตัวเดียวสองตัว ยิง ฆ่ามันเอามันให้ตาย ลิงกังกูลิกูลิกูลิวะเจลิงกังกูลิงกังกินขี้ไป ย่ำกระหม่อมตายแล้วขุดทิ้งไปเลยขุดทิ้งทำไมเนี่ย เก เอา เคอร่อยไหมเพื่อน ไม่โดนอีกเก ตายซะ แปะแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะ ไล่เบิร์ดนี่มันยังไม่โดนอะไรเลยเนี่ย เก โดนขี้กินเอายำยำขุด ขุดดิเอ้ยไม่ใช่อีแก่โผล่มา ขุดไม่ใช่อีแก่โผล่มา อำยำยำ อำยำยำ ปังปังปังอีกกระแปงอย่า อีกกระแปงมากินเลย ไอ้ระเบิดตรงนี้มันไม่ต้องแล้ว ถั่ว โดนมากินไปแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไอ้ถั่วตายเดี๋ยวโดนระเบิด ยิง กระสุน กระแปงมาอีกแล้ว ทำไมตรงนี้ไม่มีตัวฟีด เอ้ยเอาตัวฟีดมา เดี๋ยวมันจะโดนหนุ่มหน้าตาย ตัวกินแล้ว โน เฮ้ยอะไรเนี่ยตายไปซะไอหัวกระแป๋ง โดนยิงลูกกระสุนเยอะขนาดนี้เกมไม่รอดแล้วล่ะ ปึ๊บ จำกระหม่อม เอาฟีมาตรงนี้ กระเด้งกระโดดอีโดนย่ำกระหม่อม ขึ้นเอิร์ธ แห่งนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไอ้แถวบนเนี่ยมันไม่มีอะไรสักอย่างเลย มันมีจะยิงปืนเปล่าๆเนี่ย เอ้ยอย่าเลย ใครโดนระเบิดซอมบี้นั่งโง่ๆนั่นน่ะ เว้ยตรงนี้แตกแล้ว อิดเข้าไป กินเข้าไปเยอะ อร่อยไหมเพื่อนตาย หน้าฟ้าเลย กินเข้าไปเยอะๆ เกหัวกระแป๋ง นี่ป้องกัน เดี๋ยวป้องกันที่ดีที่สุด ตัวระเบิด นี่กระเด้งกระโดดเข้ามาก็ตายดิ เกหมดทั้งแถวแล้วนี่5แถวแล้วเนี่ยโอเค อัดกระสุนเข้าไป แถวบนอัดกระสุน กระสุน กระเด้งกระโดดมา ปะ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  เอ้ยมันโดนกินอีกแล้วไอ้ถั่ว ถูกขี้ ดูเข้าไปเยอะๆต้องอัดกระสุน กระสุน เอาไอ้ถั่วขี้มันมาจากไหนเนี่ย ยังไม่มีตัวไหนตายก็ รอไปก่อนนะ เว้ยไม่ธรรมดาหรอกเพื่อน เอานี่แถวกลางปัง โอ้มาเรื่อยเลย นี่ด้วย อู้ แล้วไอ้น้ำแข็งนี่เพิ่งจะมาโอ้โหอยู่แถวหน้าแล้วน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเปลี่ยน เมื่อไอ้ถั่วนี่แตกก็เปลี่ยนเลย เลยถั่วขี้ ชะลอเกียร์แตกอยู่ ทำไมตรงนี้ไม่มีกระเด้งกระโดดมาหาเลย ตอนนี้คือ อะไรวะเนี่ยถั่วเต็มไปหมดเลยอัดแน่นยา แล้ววางตรงไหนไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้ซอมโบนี่ อ่ะขุดทิ้งขุดถั่วทิ้งไปเลยแล้วกัน คิด โอ้ยมาแล้วจ้า กินระเบิดปะ ระเบิด อ้ายจะระเบิดเจ้าปังมันอีกปังให้หมดชนะแล้ว ได้เลยเนี่ย เห็ด เอ๊ะ ดี แก นี่คือด่านเปิดตัวไอ้แกบุตรดาอะไรเอาไปไกลๆเลย โอ้โหไอ้แกมาแล้ว นี่เอาอะไรไปก็รู้แหละ แต่ที่รู้คือซันฟลาเวอร์ผลิตเกน้อยมาก เจ๊ ราคา0 บาท ยิงหลุมศพไม่ได้ด้วย มันเกิดมาทำอะไรเนี่ยเจ๊เดาเลย ยิงหลุมศพไม่ได้เกิดมาเพื่ออะไร แล้วทำไมไม่มีดวงอาทิตย์ตกมามันตอนคืนนี่ว่ามันจะมีดวงอาทิตย์ตกมาตรงไหนวะ รอมันหนึ่งกี่ มันยิงใกล้หรือปะ ยิงใกล้หรือไกลยิงใกล้มาก ยิงใกล้แต่ขอให้ยิงตายเว้ย เอานี่ตึงตึง ตึง ตึง ตายเว้ย ในสุมลูกศพนี่มันช้ำใช้ได้อะใช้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  พูดอะไรก็ไม่รู้ นี่ นี่ เออ บีกัง เอ๊ตายแล้ว บุด ทำไมแสงนี่มันผลิตน้อยจังวะ เก้ ปัก ปัก ยิงสองนัด จงตาย ซอมบี้แก่ ซอมโบนี่ อึด นี่ไง ยิงเข้าไป เอ๊ะ ลีกังกูลีกูลีกูลี เมื่อไหร่จะได้พีชูเตอร์เนี่ย นี่หลุมศพโคตรขวางเลยวางพื้นได้ไหมเนี่ย เกมันไม่ได้ต้องวาง พื้นดิน ตายหมดเลย กว่าจะวางพีชูเตอร์ได้ตัวหนึ่งโอ้ย อีแกมาแล้วทำอะไรได้เนี่ย นี่ ยิงมันดิ โอ้โห สมุดมีสมุดไว้ป้องกัน อะไรเนี่ย เฮ้ย เก อ้าว นึกว่าจะเก่งนี่วะ ตายเฉยเลย เอ๊ะชักชัก นึกว่าจะเก่งนี่หว่ากาก ตึง เอ๊ะ ตายตายซะ ตายไปหมดเออตาย ระเบิด จุด มันยิงกี่ช่องเนี่ย ไม่รู้อะวางไปสามแถวก็แล้วกัน ซอมโบนี่ อีแก โอ้ โอ้ บิเจ็ต เก ลิกางกูลิกุน ใกล้จะจบเวฟแล้ว เพิ่งวางนี่ได้แถวหนึ่งช้ามาก25 บาท เกขึ้น เฮ้ย มาได้ไงวะ ตาย ตาย เออเย้ มาได้ไงเนี่ย อีแก เอาอีแกให้ตาย เฮ้ย ตาย <laughs> ตาย มันโกรธแล้วมันก็ตาย เอือ อะไรวะเนี่ย เห็ดขี้ อะไรวะเนี่ย เห็ดอีอ้วนยังไง เห็ดอ้วน แต่สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะบายบาย